สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับแพทนะครับ กับช่อง Pop of Patriot ครับผม เมื่อวานนะฮะ มาร์คต้วนออกเพลงใหม่มาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเพลง I M S U ไม่ใช่ I M Y S M I M Y S M เออ ถูกแล้ว I M Y S M I miss you so much นะครับ จะเป็นยังไงนะ ก็คือว่าจากที่เห็นแล้วเนี่ย สอง นาที ยี่สิบแปด วิเท่านั้น คือเพลงโคตรสั้น สั้นอีกแล้วจ้ะ แต่ว่า anyway นะฮะ ด้วยความที่เป็นมาร์คต้วนยังไงเราก็ต้องมานั่งดูด้วยกัน แต่ว่าอาจจะ delay ไปวันหนึ่งเพราะว่าเมื่อวานเราไม่ว่างนะ เราก็เลยมาดูวันนี้แทนนะฮะ แต่เช้าตรู่เลยก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงจะหม่นหมองอึมครึมเหมือนที่ผ่านๆมาอีกหรือเปล่า แต่ว่าก็น่าจะใช่แหละ ดูจากชื่อเพลงแล้วอะนะ ก็เดี๋ยวรอบแรกเราดูไปเรื่อยๆแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวรอบที่สองเราจะมาเจาะที่เนื้อเพลงกันดีกว่าเนาะมาฮะเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ อ่าโอเคฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับ สาม สอง หนึ่ง เออเป็นรูปจากตอนแฟนมีตเหรอ
I'm so different when you're gone and I don't wanna be alone. It's too much. Wherever
คือไม่ได้ไปแฟนมีตไง
I miss you, I miss you so much.
เฮ้ย เพลง ซาวแบบ
We used to waste time, we would do it together.
เป็นแฟนมีตที่ยิ่งใหญ่ มากอะ Oh my god
If I could rewind back, I would do it again. Now I bleed from the heart, cause it hurts to lose.
เอ้ยชอบฟอนต์แบบ
Sleep in the day, in the night, I search for you.
แวบไป แวบมาข้างล่างอะ
Looking all over for you.
จริงๆคือเป็นคนที่เสียงมีเอกลักษณ์มากเลย
No, I never knew that I would get this low.
นะฟังแล้วรู้เลยใคร
I guess I should've loved you more.
อุ้ยชอบตรงนี้
I'm so different when you're gone and I
เพลงแบบมีความ nostalgic อะ
don't wanna be alone. It's too much. Wherever you are, I miss you. I miss you so much.
movement คือโคตรเท่อะ
I'm so different when you're gone and I
เฮ้ย sound ดีมากเลยอะ sound แบบ
wanna be alone. It's too much. Wherever you are, I miss you. I miss you so much.
sound แบบไม่ได้แรงเกินไป โอ้
I can't let myself think of nobody other.
Scared when I'm alone, hiding under the covers.
เสียงนุ่ม มากตรงนี้
Now I cry from my eyes cause it hurts to lose. Dream in the night, in the day, I search for
เนื้อเพลงแบบ heavy อีกแล้วอะโหช็อตนี้ สวย
all over for you. No, I never knew that I would get this low. I guess I should've loved you more.
ชอบจังหวะตรงนี้มากเลยอะ
I'm so different when you're gone and I don't wanna be alone. It's too much. Wherever you are, I miss you.
เฮ้ย เราชอบ sound ของเพลงนี้อะ
I miss you so much. I'm so different when you're gone and I don't wanna be alone.
<laughs> เสียดายแอบอยากไป fan meet แต่กลัวโควิด
Much. I miss you. I miss you so much.
โคตรสั้น <laughs> โอ้ยดูช็อตสุดท้ายเมื่อกี้ดิทุกคน
You so much.
โอ้ เสียดายเนี่ยที่ไม่ได้ไป มาทุกคน เดี๋ยวเรามาเจาะกันที่เนื้อเพลงกันที่รอบที่สองดีกว่านะฮะ เริ่มกันเลย เราจะค่อยๆ pause ทีละ ทีละ part ทีละอะไรดี ทีละท่อน โอเค มาเริ่มกัน สาม สอง หนึ่ง sound มันมีความเป็นวง band ฝรั่งอะ
I'm so different when you're gone and I
I'm so different when you're gone อือฮึก็คือฉันแบบ ฉันเหมือนเป็นอีกคนเลย ฉันต่างออกไปเลย ตอนที่แบบไม่มีเธอ when you're gone when เธอไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ย
don't wanna be alone. It's too
And I don't wanna be alone แล้วฉันก็ไม่อยากอยู่คนเดียว
much. Wherever you are, I miss you.
โอ้ เดี๋ยวขอเปิด ซี ซี ดีกว่า เนื้อเพลงมันแบบเด้งไปเด้งมาแล้วมันงง It's too much แบบมันมากเกินไปสำหรับฉันนะ Wherever you are ไม่ว่าเธอจะ อยู่ที่ไหน
You are, I miss you.
ฉันคิดถึงเธอ
I miss you so much.
ฉันคิดถึงเธอมาก มีความ country เล็กน้อยอะ
We used to waste time, we
We used to waste time we would do it together waste waste คือทิ้งทิ้งขว้างๆอะไรเงี้ย We used to waste time ก็คือเราแบบใช้เวลาไปแบบไม่ค่อยสนใจอะไรเท่าไหร่อะไรอย่างงี้นะ มันจะมี sense ของความว่าไม่ได้แคร์ว่าสิ่งที่ทำมันจะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์อะไรเงี้ย waste time ก็คือเสียเวลาไปกับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ We would do it together ซึ่งเราก็ทำด้วยกันนะแบบเออเราก็ waste time ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
would do it together. If I could rewind back,
If I could rewind back ก็คือถ้าเกิดฉันย้อนเวลากลับไป ได้
I would do it again.
I would do it again ฉันก็จะทำเหมือนเดิมนั่นแหละ ฉันก็ทำอีกแบบนั้น
Now I bleed from the heart.
Now I bleed from the heart 'cause it hurts to lose ก็คือตอนนี้ฉันเหมือนแบบ bleed เลือดไหลเลือดไหลเลือดไหลจากหัวใจเลยนะ 'Cause it hurts to lose ก็คือเพราะว่ามันเจ็บปวดที่จะต้องเสียเธอไป
Cause it hurts to lose. Sleep in the day, in the night.
Sleep in the day in the night ก็คือนอนทั้งตอนกลางวันทั้งตอนกลางคืน
I search for you.
I search for you ฉันตามหาเธอ
Looking all over for you.
Looking all over for you ก็คือตามหาเธอทั่วไปหมดเลยทั่วทุกที่เลย all over all over คือทุกหนแห่งนะฮะ
No, I never knew that I would get this low.
No, I never knew that I would get this low ก็คือไม่ฉันไม่เคยรู้เลยว่าฉันจะแบบมาถึงจุดตกต่ำได้ขนาดนี้
I guess I should've loved you more.
I guess I should have loved you more. Shoulda shoulda คือย่อมาจาก should have นะฮะ should have loved you more ก็คือจริงๆ มันต้องเป็น should have loved นี่นะ ซี ซี ผิดนะ แต่ข้างบนในในจอ <laughs> ในไอเนี่ยเนี่ย I guess I should have loved you more ต้องเป็น love เติม ed ด้วยนะ เป็นช่อง สาม เพราะว่า should have have แล้วต้อง verb ต่อมาก็ต้องเป็น verb ช่อง สาม ใช่ไหม I guess I should have loved you more ฉันคิดว่าฉันควรที่จะแบบรักเธอให้มากกว่านี้ มันจะเป็น sense ของความที่ฉันไม่ได้ทำในอดีต แต่ฉันรู้สึกเสียดายตอนนี้ว่าตอนนั้นอะฉันน่าจะรักเธอให้มากกว่านี้อืม
So different when you're gone and I
แล้วก็ย้อนกลับมาท่อน
don't wanna be
นี้นะฮะ เหมือนตอนที่เริ่มต้น
too much. Wherever you are, I miss you. I miss you so much. So different when
แล้วภาพในคอนเสิร์ตอะถ่ายสวยมากเลยนะ
wanna be alone. It's too much. Wherever you are, I miss you. I miss you so
เพลงหม่นทุกรอบเลยอ่ะพี่มาร์ค เพลงแบบ
I can't let myself think of nobody other.
อินเตอร์มาก I can't let myself think of nobody other than you ฉันปล่อยให้ตัวเองคิดถึงคนอื่นไม่ได้เลยนอกจากเธอนะฮะ
Scared when I'm alone, hiding under the covers.
Scared when I'm alone hiding under the covers รู้สึกกลัวเวลาที่อยู่คนเดียวนะฮะ hiding under the covers covers ในที่นี้ไม่ได้แปลว่ากำบังหรืออะไรนะฮะ แต่ covers ในที่นี้ก็คือผ้าห่มนั่นเอง ก็คือบอกว่ารู้สึกกลัวเวลาที่อยู่คนเดียว แล้วก็ต้องแบบว่าแอบอยู่ใต้ผ้าห่มอะไรอย่างนี้ It's true มันเป็นความจริง
Now I cry from my eyes cause it hurts to lose.
โอ้ยเมื่อกี้ท่อนตอน verse แรกเขาบอกว่า now I bleed from the heart ใช่ป่ะ อันนี้รอบนี้เป็น now I cry from my eyes ก็คือฉันร้องไห้น้ำตาไหลออกจากตา cause it cause it hurts to lose เพราะว่ามันเจ็บปวดที่ต้องเสียเธอไป
Dream in the night, in the day, I search for you.
Dream in the night in the day I search for you ก็ฝันทั้งตอนกลางวันทั้งตอนกลางคืนเอ้ยตอนกลางคืน <laughs> ฉันตามหาเธอนะฮะ I search for
Looking all over for you.
you
No, I never knew that I would get this low. I guess I should've loved you more. I'm so different when you're gone and I don't wanna be
แล้วเป็นเพลงที่สามารถ
too much.
groove มันแบบสามารถ move ตามได้เนาะ
I miss you so much. I'm so
Different when you're gone and I don't wanna be alone
too much.
much
Wherever you are, I miss
ติดหูอยู่นะ
I miss you so
ฟังรอบสองคือจำพอได้แล้วอะแต่เพลงสั้นมากจ้า โอเค โอเคเลยพี่มาร์คเพลงสั้นมากเลยก็เนื้อเพลงหม่นหมองอีกแล้วนะฮะ ซึ่งสำหรับเพลงนี้เนื้อเพลงมันก็จะเป็นประมาณว่าแบบคิดถึงเธอ คิดถึงสิ่งเก่าๆที่ทำกับเธอ แล้วตอนนี้ที่ฉันอยู่คนเดียวฉันก็รู้สึกต่างออกไปรู้สึกเป็นอีกคนไปเลย แล้วก็ไม่ชอบเลย น่าจะรักเธอให้มากกว่านี้อะไรประมาณนี้นะฮะสำหรับเพลงนี้เนาะบอกเลยว่าเพลงนี้ sound ถูกใจมากชอบ sound แบบนี้มันมันเป็น groove ที่ไม่ได้รุนแรงอะไรแต่มันสามารถโยกตามได้อะเนาะแล้วก็เสียงพี่มาร์คคือดีมากๆ แล้วก็พัฒนาการเป็นเลิศมากๆนะฮะ อิจฉาคนที่อยู่ใน fan meet เมื่อกี้มากๆเลยจ้า คือถ้าไม่ได้ติดว่ากลัวโควิดขั้นหนักนะฮะ ก็คงจะไปแล้ว <laughs> แล้วก็กดบัตรได้เองด้วย แต่ว่าตอนนั้นก็คือเพื่อนฝากกด ตอนแรกก็คิดอยู่ในใจว่าแบบกดให้ตัวเองด้วยดีป่าวะ แต่ก็กลัวนะฮะ <laughs> ยังไม่กล้าไปคอนเสิร์ตใดๆทั้งสิ้น คุณภาพของเพลงไม่เคยทำให้ผิดหวัง แต่ถ้าเกิดเพลงยาวกว่านี้จะดีมากนะฮะ แล้วก็หวังว่าเร็วๆนี้จะได้เห็นพี่มาร์คในมุมที่ไม่ใช่หม่นหมองอะไรขนาดนี้บ้าง <laughs> เพราะว่าทุกๆเพลงที่ผ่านมาก็คืออึมครึมทุกรอบเลยนะฮะ อยากเห็นแบบว่าในด้านสดใสสดใสอะไรอย่างนี้บ้างเนาะ ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้คิดยังไงกันบ้างกับเพลงนี้ แล้วก็ได้ไปดูแฟนมีตพี่มาร์คกันไหมก็คอมเมนต์มาคุยกันมาแชร์กันได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆที่มานั่งดูด้วยกันนะฮะ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วเดี๋ยวมาเจอกันเร็วๆนี้วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย